สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องมาเบิงหญ้านะครับพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อสซุปเปอร์ลีฟนะครับที่มีอายุนะครับมากกว่าสามปีสามปีแล้วนะครับที่เขาปลูกอยู่นี่นะครับ อายุนะครับมากกว่าสามปีแล้วนะครับผมว่ามัน อ่ายังให้ผลผลิตดีบ่นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาเบิง การที่หญ้าของเฮานะครับที่ที่ ยืดอายุได้นะครับหลายๆปีมันขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยพี่น้องครับเพราะว่า สายพันธุ์สายพันธุ์หญ้านี่ดีนะครับเขาจะว่าสามปีสิบปีนะครับผม แต่เขามาปลูกแล้วนะครับบ่ได้พอปีนะครับก็ได้ตัดถิ่มโลถิ่มนะครับมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับผมเพราะว่า ซื้อหญ้าสายพันธุ์ดี แต่ว่าเขาบ่มีการดูแลรักษาแน่นอนครับผมหญ้าสายพันธุ์นั่นหรือสายพันธุ์ใดก็ตามแต่นะครับที่มันที่เพิ่นว่านะครับมันดีนะครับ มันก็ จะให้ผลตอบแทนหรือผลผลิตของพี่น้องนะครับบ่ดีคันพี่น้อง บ่ได้ดูแลรักษานะครับผมแต่ในทางกลับกันนะครับคือทางผมนี่ครับ มีการดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดีนะครับให้น้ำให้ปุ๋ย กำจัดวัชพืชนะครับ ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาสามปีแล้วนะครับก็ยังให้ผลผลิตค่อนข้างจะดีนะครับ หญ้าของเฮานะครับมีการเจริญเติบโตนะครับค่อนข้างจะดีเหมือนเดิมนะครับผมมีการแตกกอแตกหน่อแตกแหนงค่อนข้างจะดีนะครับผม เพราะว่าการปลูกพืชทุกชนิดนะครับผมมองว่า ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับผม คันเฮามีการดูแลรักษาดีใส่ใจนะครับ มันก็จะย่อมให้ผลผลิตค่อนข้างจะดีเป็นหยังเฮาคือต้องใส่ใจ ประสาปลูกหญ้าเป็นหยังเฮาต้องพิถีพิถันเป็นหยังเฮาต้องใส่ใจผมสิมาอธิบายให้ฟังนะครับผม เพราะว่าเรารู้นะครับว่าหญ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ หรือเป็นอาหารของพืช อ่าบ่แม่นครับเป็นอาหารของสัตว์นะครับผม และผมนะครับ เลี้ยงงัวนะครับเฮาฮู้นะครับว่าอาหารของสัตว์คืออิหยังนะครับ อาหารของสัตว์ก็คือหญ้านะครับ สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดให้งัวของเฮานะครับมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับมีความอ้วนความพี นะครับผมมีการเจริญเติบโต สมวัยเต็มวัยนะครับให้งัวอ้วนงัวพีให้งัวเจริญเติบโตได้ดีนั่นนั่นก็คือการ กินอาหารที่เหมาะสมและกินอาหารที่ปริมาณตามต้องการของงัวแต่ละประเภทแต่ละชนิดของงัวนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องมีการดูแลรักษาหญ้าเพื่อที่จะเป็นอาหารของวัวนะครับ นี่ครับเราก็เลยต้องใส่ใจนะครับผมเพราะว่า เราต้องหาอาหารให้งัวคันงัวนะครับกินอาหารที่ดีกินอาหารที่เหมาะสม กินหญ้าของเรานะครับ ที่เราดูแลดีๆนะครับพี่น้องครับดูแลดีๆให้วัวกินแบบเหลือปากเหลือท้องพี่น้องครับ แน่นอนครับวัวพี่น้องอ้วนแน่นอนครับผมมองนะครับ วัวอ้วนแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับคันงัวอ้วนนะครับผมก็มองว่า พ่อค้าที่มาซื้อนะครับ หรือเฮาไปขายนะครับ งัวอ้วนย่อมได้ราคาดีกว่างัวจ่อยนะครับ คันผมไปซื้องัวนะครับ ผมก็มองว่าผมก็อยากได้งัวอ้วน บ่ได้อยากได้งัวจ่อยเลยครับ คันในทางกลับกันนะครับ มีงัวอยู่สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งจ่อย ตัวหนึ่งอ้วน แต่ราคาเท่ากัน ผมมองว่าผมก็อยากได้งัวอ้วนนะครับ บ่ได้อยากได้งัวจ่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นหยังเฮาคือมีการดูแลรักษาหญ้าให้ดีนะครับ ขนาดสามปีแล้วนะครับ มันก็ยังมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ เพราะว่าเฮาใส่ใจนะครับ ในเรื่องของอาหาร เพราะว่าเรารู้นะครับว่าอาหารเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม มันเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับ สัตว์ที่กินพืชนะครับ นะครับ และที่สำคัญเฮาสร้างแหล่งแหล่งอาหารเองได้นะครับ เฮาสร้างแหล่งอาหารเองได้พี่น้องครับ เฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ คือลงทุน ในการซื้อท่อนพันธุ์นะครับ คันว่า ลงทุนอีกเล็กน้อยกับลงทุนเจาะน้ำบาดาลกับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผม แล้วก็ได้ระยะเวลานานเลยนะครับผมนี่นะครับคือเป็นแนวทางของผมนะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อแค่นี้ก็นะครับ เดี๋ยวคันผมมีแนวทางที่ดี ผมจะมาแนะนำให้กับพี่น้องได้ฟังอีกนะครับผม จังใดก็ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับขอบคุณครับ